มีคนเก็บ airdrop อยู่แน่เลย
I need a sniper stock. I need a hop up.
แต่ว่าลงฝั่งไหนนะพี่ฝั่งประตูนอกฝั่งนู้นปะ
เออน่าจะรู้ว่าฝั่ง นู้นใช่ป่ะ
Another squad's mosey through here.
แต่ฝั่งนี้ยังไม่เปิด
Spotted a supply bin.
Getting shot at.
โอ้เขายิงผม
เอ้ามาแล้วได้ไง
Need to recharge my shields.
ไอแล้วว่าผม
ธนูเหรอครับ
มากเลย ไม่แน่ใจพี่แต่มันไม่มีเสียงเลยอะ
อืมไม่ได้ธนู
Hostile over there.
Clown there. Lucky me.
ใส่ไข่วะ
ใกล้ปะ
ไอ้มัน
Throwing grenade.
ตัวหน้าเจ็บหนักมาก
Hostile over there.
ลองฟิวหลังแล้วนะ
ไม่ได้
โอ้ยหลังมาแล้ว โอ้
เยอะพี่เยอะมากเลย
Attention, delivering replicator.
Giving my shields a recharge.
Replicator in.
ขวาเลย
Another bloody squad's attacking us.
เดี๋ยวพี่ค้ำ บนให้
Deploying me knuckle cluster.
เดี๋ยวไม่มีแต่หลังเรา ก็มี
Yeah, mate.
ไม่ต้องมาเคลียร์หลังดีกว่าพี่
พี่ลงก่อน โอเคครับ
พี่
Contact.
Serving them a knuckle stick.
ที่สอง
พี่เดี๋ยว
Airstrike incoming.
เอาพี่เอาพี่
เฮ้ยหลังเอา
ผมยิงกันอ่ะ ใส่กรอบพี่ใส่กรอบเลยใส่กรอบเลยว่า
That was the last one. Next Evo shield here. Level 3.
Hands off, that's a prezi for fusing.
ไกลไกลไกล
Recharging shields. I am repairing myself.
ไม่เวลาผมเราเข้าดีกว่าพี่เข้า
Let's explore this way. We're close to the ring.
โหนี่ เป็น
30 seconds left.
Being shot at.
อืม
มันโดนอ่ะ มาเอา
Enemy over there.
ปะไม่ตีไม่ตี
I am taking fire.
Knuckle cluster.
เดี๋ยวมันต้องมาแน่ๆเลย
Giving my shields a recharge.
กูสามเจ็บมาก
เดี๋ยวขอมุมก่อน โนมุม
เด็กไม่มา
เคลื่อนไหววะ
ตามมาเลยพี่ ไม่ออกมาจากเมืองหมาขวามือแน่ๆเลย
ใช่ เขาโยนฮีชิวหลัง
มาไหม ข้างหลังมาแล้วพี่
ใช่
หมาไม่มาหมาไม่มาพี่มาข้างหลังใช่ปะ
ใช่ใช่ข้างหลังเรา มันโยน ฮีชิวพี่ได้ยินเสียงฮีชิวอ่ะ
ใช่ใช่มันเจ็บมันเจ็บมากเลยข้างหลังอะวงแรงมาก
Here comes the old knuckle cluster.
ดักได้อยู่ ดักก่อน
Juicing me shields.
มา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 อ่ะ เฮ้ยเอาเตะมา
Healing up. You'll be right.
ไม่รู้สุดไหนนะประเด็นอ่ะ
อืม
เฮ้ย
Enemies
Bloody go over there.
Arcstar out. Thermite grenade out.
ขวาเลยพี่ซ้ายมา
Ready to fly on the zip line? I am.
อ้าวล้ม
Enemy taken down.
วง
Might be something good this way.
เอ้า
One. Nice work.
ตายแล้ว
Reloading.
เอาทองครับ
Backpack here.
เดี๋ยวพี่ทิ้งหมวกดีกว่า
Helmet here. Level 4.
จำด้วยจำด้วย
That'd be an enemy, fellas.
พุ่งหมดตีทั้งหมด โอ้ยหมดแล้ว
One more squad.
New kill leader out there. Wanna go get her?
ไหนกันน่ะตอนนั้นน่ะ หน้าผมเลย
Frag out.
หลังคามาแล้ว เอาหน้าก่อแตก
พี่
Using grapple.
They spotted. Down.
The enemies are shooting at me.
Every scar's got a story, mate.
ตัวนี้ตัวนี้
Enemy taken. Reloading.
ผมเอาแน่เป็น
They're shooting at me.
Need to recharge my shield. I'm hurt. Using the Phoenix.
5 วิพี่5 วิ
Recharge me shields.
ไม่มันตายวงหนึ่งป่ะพี่
ใช่ใช่ใช่ครับ
Took out the kill leader.
อะไรวะเราเอาสอง
Good choice.
เราตีครบ
เพื่อนเพื่อนไอ้นี่มั้ง เพื่อนระเบิดปิดให้
Side.
ข้างนอกเลยพี่
รถหนึ่งครับ
Enemy down. Giving my shields a recharge.
ครับ
อืม ขวามือนะ
เดี๋ยวลงกับพี่แล้ว เอาเลย ได้อยู่ได้อยู่
จะลงไป เขาหนีแล้วมั้ง
ใช่ ผมว่าหนีแล้วมันมาอยู่เต็มเลย
Go check here.
พักข้างบนต่อดีกว่า เป็นบ้านน้อยแต่ว่าตอนนี้
นี่มีปืนอะไรครับ
ผมมี P20 พี่
เอานี้เลยครับเอา99
ครับ ไอ้เพื่อนเรามันบวกแล้วพี่น็อกไปตัวหนึ่ง
Light R99 here.
Got one. Enemy firing.
ไปกับเพื่อนอะไรผมว่า
ไม่ดูครับ
Using grapple.
Attention.
อืม
First blood.
First blood.
เอวอากาเอ้ย
นี่
Enemy spotted.
ตัว เราเรียง
Enemy over there. Firing. That's the last of that squad. Getting shot at.
ตัวพี่
Recharging my shields.
Taking fire.
โอ้เหนือเลยข้างล่าง
Laser coming to get me. There's another squad.
Charging up my shields.
อุ้ยหลัง
ไหนพี่ข้างบนเนาะ
Repairing.
Kill on whole squad.
ต้องไปว่ะ ชิดแล้ว
Grenade!
ไป
Bumps right here. Under fire.
เอา
ข้างล่างเนาะ
Enemy taken down.
กำลังขึ้นไปครับ
Reloading.
Reloading.
I'm out of light ammo.
อยู่ไหนวะไอ้ฟิว อ๋อนี่
อะไร
90โอเค
Reloading. We just eliminated the whole squad.
เฮ้ยมีเหรอ
Exciting.
Good job.
ไม่รู้ใครยิงอะไรต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเนี่ย
Repairing.
มี
เขายิงอะไรต๊อกแต๊กเนี่ย
Down to 30 seconds. Ring's just a little further.
โอ้ไม่มีกระสุนเลยอะพี่ไม่ฉลาม
Zipline deployed.
กระสุนอะไรครับไลท์เหรอ
บ้า สุดไรพี่ 5 นัดตอนเนี้ย เดี๋ยวลูกซองอ่ะผมยังไงลูกซอง
Thanks a bunch.
โอ้ใครยิงวะ
อุ้ยเฉียวหัว นี่ใกล้แล้วชิด แล้ว
Target over there. The ring's closed. Grappling.
ต้องไงผมวะเนี่ยใช่ไหม
ต่อขาว โอเคครับคุณล็อก
Reloading. Enemy taken down.
Grenade.
มีผม
Recharging shields.
Getting shot at.
ขึ้นลงไปครับ พอเหรอครับ
ไปพี่
More enemies.
Another squad's attacking.
ที่อื่นมีอีกนะ
Grappling.
ที่ไกลมา
Just using a Phoenix kit.
Reloading.
โอ้ยมีกระสุนอย่าร้องไห้
โอเคหมด
พี่กระสุนพี่กระสุนอะไรไหม
น่าจะมี มี100
Light ammo here.
อ๋อยอ
You're the new kill leader, huh?
ไม่ใช้ด้วยประเด็น
Glad you're on our side.
Incoming care package. I love loot.
อีกตีหนึ่งอยู่ไหนมาแล้ว
Contact with target.
เคลียร์
The
เอาละ
enemies are shooting at me. Going here
ไป
เห็น2ตัวครับ
They spotted me. I'm taking shots.
3 ตัว
หนึ่งให้หนึ่ง
Arc star out.
สอง ตัวเดียวผ่านตัวเดียว
Here I
ตึ้ง
เออ
แล้วกระจาย
What? Don't worry, I'm here.
Squad's peaced out. There's the
เขาเห็นปะ
มันไม่เห็นผม
Making contact with enemy. Recharging shields.
บินไปบินมาอยู่
Affirmative.
เอาเปิดซะแล้วโอ้พ่อหนุ่ม
เห็นวะ
Recharging shield.
มาจอ
Reload it. Bandit down.
อืม
Need to recharge my shield. Fire.
อู้
Using grapple friends. Using my Phoenix kit.
เฮ้ยทำไมเผาแรง อ่ะ
Recharge my shield.
เสียแรงพี่เสียแรง
Another bogey. Under fire. They spotted me. I'm taking shots. Recharging my shield.
Who's ready to fly on a zip line?
ตรงผมพี่
I am.
โอเคครับ โอเคนะ ขึ้นนะ
Under fire.
แต่เที่ยวแต่
I am taking fire.
Enemy down.
ครับผม
เอ๋ย
Reloading.
Last member's down.
อย่ามาแหยมอย่ามาแหยม
One squad closer to winning.
เด็ก น้อย
Replicator on its way down.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Recharging my shield.
เนี่ย10 ตาเจอ2 ตาอะไรเงี้ยเจอตา
Spitfire here.
เฮ้ยใกล้
Hostile spotted.
พี่คนเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
Optics here. Close range. Hostile spotted.
Grappling.
Firing.
โอ้โห
ที่นั้นมันออกอ่ะ
Getting shot at. Need to recharge my shields.
มามันมาพี่มันเห็นบินอ่ะตัวนึง
Talion Bandit out there.
ใกล้
Hostile over there.
โอ้ไม่ไหว
There's another squad.
Getting shot at.
ต่อได้นะพี่ต่อได้นะ
พี่ลงมา
Giving my shields a recharge.
เอาลงเลย
Fox 3, sending it home. Reloading.
ล้ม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 
พี่ดอกพี่ดอก
Enemy down.
กลับมา
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ลงมา
Reloading.
Repairing my damages.
Patching myself up.
ตัวหนึ่งนะพี่ เนาะ
Taking fire. Reloading. Confirm splash on whole squad.
เฮ้ย
กดแดงพี่กดแดง
Evo shield here.
โอเค
Level 5.
พี่
Target spotted.
โอ้ยโยนแหวน
Enemy spotted.
Open fire.
ล้มหนึ่ง
Enemy down.
Fox 3, missile off the rails.
More enemies down.
ต่อเท่
Reload. Last one down.
นี่สายลัดตัวจริง
Body shield here. Level 4.
Opening fire.
อุ้ยข้างหลังยิงอยู่พี่อยู่นะ ที่สไนอ่ะ
Reloading. Whole squad down.
Round 4.
Made the right choice.
Beginning Only two squads left. Home stretch.
โอ้ยแม่งเอ้ยเต็มหลังพี่นะ
Arcstar out!
Recharging shield. Get ready.
พี่เข้าได้ปะ
Under fire. Charging up my shields.
ที่อื่นโอ้กินลิ้น
I am taking fire, friends. Throwing arc star.
Recharging my shield.
ปีมันก็ร้อง
Reloading. Got one.
น่าเจ็บมากนะ
Watching this spot.
Reloading.
Reloading.
นี่
Contact with hostile.
Reloading. Mayday, crashing.
Shot at.
I am taking fire, friends.
Fox 3, firing missiles.
อ๋อพี่เจ็บมาก
Recharging shields.
มันงงผมเลยไอ้นั่นไอ้ ว่าแคป
To recharge my shield.
I am repairing myself.
Charging up my shields.
Enemy down.
เปิดครับ
I am taking fire, friends.
Taking fire. Reloading.
Reloading.
เอาติด <laughs> กำลังติดหินอยู่เลย
แคปสามรอบแล้ว
เฮ้ย โอ้โห10 kill แต่ damage นี่แตกต่าง